สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกครับ
คุณผู้ชมคะเรื่องของภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนะคะ ในปัจจุบันนี้ค่ะกองทัพบกไม่เคยนิ่งนอนใจค่ะ เราช่วยเหลือและบรรเทาสาธารณภัย แม้ว่าบางสถานที่นะคะ น้ำจะลดลงแล้ว แต่ว่าบ้านเรือนได้รับความเสียหายค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมภารกิจของทหารช่างกันค่ะ
ไปชมกันครับ
จากสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน กองทัพบกได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของหน่วย ให้ปฏิบัติให้ทันต่อความเดือดร้อนของผู้ประสบภัย และพร้อมส่งการสนับสนุนในพื้นที่วิกฤต โดยเฉพาะการประยุกต์ใช้ยุทโธปกรณ์ทางทหาร เพื่อบรรเทาทุกข์ให้ประชาชน ขณะเดียวกันกองทัพบกยังคงยืนหยัดช่วยผู้ประสบภัย บูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วน เพื่อคลี่คลายสถานการณ์น้ำในทุกๆพื้นที่อย่างต่อเนื่องค่ะ
ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพบกได้นำยุทโธปกรณ์และเครื่องมือเพิ่มเติมจากส่วนกลางและกรมการทหารช่างมาใช้ในงานช่วยเหลือบรรเทาทุกข์เร่งกระจายไปในพื้นที่ประสบภัยพิบัติโดยเป็นยุทโธปกรณ์สายช่างและเครื่องมือบรรเทาสาธารณภัยที่สำคัญได้แก่ชุดสะพานเครื่องหนุนลอยแบบพับได้แบบ เจ็ดสิบเก้า เอ หรือ Ribbon Bridge ที่สามารถนำไปวางเชื่อมต่อเส้นทางทั้งถนนและสะพานที่ถูกตัดขาดให้ประชาชนสามารถสัญจรได้รวมทั้งใช้สะพาน Modular Fast Bridge เป็นรถสะพานที่สามารถเคลื่อนที่นำไปวางเชื่อมเส้นทางถนนที่ถูกน้ำตัดขาดได้ทันทีเพื่อใช้ในการสัญจรและเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยครับ
รวมทั้งยังได้นำเรือยนต์อลูมิเนียมพร้อมเครื่องยนต์ติดท้าย มาใช้ในการเดินทางเข้าพื้นที่น้ำท่วมสูง สำหรับรับส่งผู้ประสบภัยที่เปราะบาง ทั้งผู้ป่วยติดเตียงและผู้พิการ เพื่อย่นระยะเวลาในการเดินทางให้ถึงสถานพยาบาลให้เร็วที่สุด เนื่องจากเรือยนต์ชนิดนี้ทนต่อความแรงของกระแสน้ำ และได้นำเรือยางติดเครื่องยนต์ที่ลงพื้นที่น้ำลึกได้ สามารถบรรทุกคนได้เป็นจำนวนมาก รวมทั้งแพโมบายคลินิก แพลอยน้ำขนาดใหญ่ ใช้เป็นจุดศูนย์กลางในการรักษาพยาบาล รวบรวมและกระจายสิ่งของบรรเทาทุกข์ อีกทั้งเครื่องสูบน้ำหอยโข่งแบบลากจูง ที่สามารถสูบน้ำท่วมขังออกจากพื้นที่ได้รวดเร็ว และรถประปาสนามเคลื่อนที่ สามารถผลิตน้ำจากแหล่งน้ำในพื้นที่ ให้ประชาชนผู้ประสบภัยใช้อุปโภคบริโภคค่ะ
พร้อมกันนี้กองทัพบกได้จัดชุดทหารช่างเร่งฟื้นฟูให้ความช่วยเหลือและซ่อมแซมบ้านเรือนของประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนซึ่งสถานการณ์น้ำท่วมในแต่ละพื้นที่จำเป็นต้องมียุทโธปกรณ์ที่เหมาะสมสอดคล้องรองรับการช่วยเหลือและฟื้นฟูพื้นที่ให้กับสภาพเดิมโดยเร็วเป็นการนำเอาเครื่องมือรวมถึงยุทโธปกรณ์ของทหารมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามนโยบายใช้ยุทโธปกรณ์ที่มีอย่างคุ้มค่าเพื่อประชาชนครับ
น้องอาร์คะและนั่นก็คือภารกิจของทหารภารกิจของกองทัพบกในการบรรเทาสาธารณภัยแม้ว่าน้ำลดแล้วนะคะบ้านเรือนยังคงเสียหายถนนยังคงเสียหายค่ะภารกิจของทหารช่างหลายๆท่านเห็นแล้วนะคะเรายินดีค่ะที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตลอดไปนะคะ
ครับ พิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดินเพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสครับวันนี้ผมและพี่ยีนก็ต้องขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ